สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปดูการพัฒนาสนามบินตรังเฟสที่สองนะครับลุยเวนคืนที่ดินหกร้อยไร่ประมูลเติมความยาวรันเวย์สามปีรับเครื่องบิน big size สามร้อยห้าสิบที่นั่งคาดได้เปิดใช้งานได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับรายงานข่าวจากกรมท่าอากาศยานแจ้งความคืบหน้าโครงการพัฒนาท่าอากาศยานตรังระยะที่หนึ่งวงเงินรวมประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทว่าขณะนี้ทางกรมท่าอากาศยานกำลังเร่งรัดผู้รับเหมาให้ดำเนินการก่อสร้างทั้งสองส่วนให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงการก่อสร้างลานจอดเครื่องบินวงเงิน หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทมีความคืบหน้าการก่อสร้างประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อแล้วเสร็จจะทำให้ท่าอากาศยานตรังสามารถรองรับเครื่องบินขนาด โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด ได้ถึง สิบห้า ลำพร้อมกันจากปัจจุบันรองรับได้ประมาณ สาม ลำ สอง โครงการอาคารที่พักผู้โดยสารเทอร์มินอลหลังใหม่วงเงินประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ล้านบาทมีความคืบหน้าในการก่อสร้างประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารของท่าอากาศยานตรังจากปัจจุบันรองรับได้ สามร้อย คนต่อชั่วโมงหรือประมาณ แปดแสน คนต่อปีเป็น หนึ่งพันสองร้อย คนต่อชั่วโมงหรือประมาณ สามจุดสี่ ล้านคนต่อปีอย่างไรก็ตามคาดว่าโครงการพัฒนาท่าอากาศยานตรังเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สองจะแล้วเสร็จและพร้อมให้บริการได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานข่าวจากการท่าอากาศยานแจ้งด้วยว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การท่าอากาศยานได้รับจัดสรรงบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเพื่อใช้ดำเนินโครงการการพัฒนาท่าอากาศยานตรังในเฟสที่สองได้แก่โครงการต่อเติมความยาวทางวิ่งหรือรันเวย์ท่าอากาศยานตรังจาก สองพันหนึ่งร้อย เมตรเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมตรเพื่อรองรับอากาศยานขนาด สามร้อยห้าสิบ ที่นั่งได้ซึ่งโครงการดังกล่าวได้ผ่านกระบวนการจัดหาทำรายงานวิเคราะห์และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ เรียบร้อยแล้วเตรียมนำร่างเอกสารเงื่อนไขการประกวดราคาหรือว่า ที โอ อาร์ ขึ้นประชาพิจารณ์ผ่านเว็บไซต์การท่าอากาศยานปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับรายงานข่าวจากกรมท่าอากาศยานแจ้งต่ออีกว่าหากในขั้นตอนการประชาพิจารณ์ไม่มีปัญหาอะไรจะดำเนินการเปิดประมูลหาผู้รับจ้างก่อสร้างได้ในเดือนกุมภาพันธ์คาดว่าจะลงนามสัญญากับผู้ชนะการประมูลได้ไม่เกินเดือนมีนาคมนี้ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สาม ปีสำหรับแผนการดำเนินโครงการนั้นเบื้องต้นในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ จะเริ่มก่อสร้างในส่วนของพื้นที่ที่มีอยู่ก่อนควบคู่ไปกับการดำเนินการเรื่องการเวนคืนที่ดินประมาณหกร้อยไร่ซึ่งจะต้องเวนคืนที่ดินให้แล้วเสร็จภายในปีนี้จากนั้นจะก่อสร้างในส่วนของพื้นที่เวนคืนต่อไปคาดว่าการก่อสร้างทั้งหมดจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนี่ก็เป็นโครงการการพัฒนาท่าอากาศยานในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะครับที่มีการพัฒนาเพื่อรองรับเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่และรองรับผู้โดยสารจำนวนมากถึง สามล้านสี่แสน คนต่อปีนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไรเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ